สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนมาเข้าสู่โลกของหนังสือ การอ่านหนังสือนะคะก็เราก็จะพบว่ามันก็เป็นส่วนที่ดี เออ แล้ววันนี้ถ้าเกิดทุกคนอ่ะรู้สึกแบบว่าทำยังไงดีนะ เราอยากจะเหมือนแบบว่าอยากจะบอกว่าหนังสือเล่มเนี้ยตอบคำถามนั้นได้ว่าคุณทำไมดีนะ แบบว่าไม่อยากอ่านหนังสือเลยอะไรอย่างนี้ ซึ่งหนังสือที่เราเลือกมาในวันนี้นะคะ ก็เป็นหนังสือเล่มหนึ่งนะคะที่เราชอบ ซึ่งพอเราชอบแล้วเนี่ยเราก็จะทำให้รู้สึกว่าเออเราอยากอ่านเราอยากอ่านหนังสือแบบนี้เราอยากอ่านหนังสือเล่มนี้ให้มันจบ และในหนังสือวันนี้นะคะที่เราได้เลือกมาก็คือหนังสือเรื่องภาษาไทยระดับชั้นม หนึ่ง ถึงม หก เลคเชอร์ให้อ่านง่ายสุดๆ เห็นไหมคะว่าการที่เราเลือกหนังสือเล่มนี้มามันจะต้องไม่ธรรมดาแน่นอน เราจะพาทุกคนไปดูกันค่ะ ไปกันเลย มาค่ะ เราจะมาเข้าสู่ในเรื่องของหนังสือว่าทำไมเราถึงชอบ นะคะ เราก็จะมาดู เธอคือเราดึงดูดอะเราดึงดูดแบบว่าทำไมเราถึงชอบหนังสือเล่มนี้ใช่ไหม ดู เธอดูแค่หน้าปก แค่หน้าปกมันก็คือจะมีสีสันเยอะ สีสันเยอะแล้วเราอ่านยังมีความน่าอ่านและยังมีความที่แบบว่าดูแล้วเราสบายตา นอกจากนั้นเราดูแล้วเรายังสบายตา มันก็เลยทำให้เราแบบว่ารู้สึกแบบ เออ เราอยากอ่านหนังสือเล่มนี้นะ และนอกจากนั้น มันไม่ใช่แค่หน้าปก ราคาของหนังสือเล่มนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท เป็นหนังสือราคาที่ทุกคนสามารถจับต้องได้ และนอกจากนั้นนะคะ หนังสือเล่มนี้ก็คือ เป็นแบบ ไอ้นี่เป็นแบบฉบับพกพา เราก็สามารถจะพกพาไปได้ที่ไหนก็ได้ นอกจากเป็นหนังสือขนาดเล่มเล็ก มันจะเล็กกว่ากระดาษ เอ สี่ อีกค่ะ นอกจากนี้นะคะ หน้าปกยังดึงดูดแล้ว ด้านหลังนะคะ ก็จะอธิบายว่าเป็นยังไง นอกจากนั้นยังมีรูปตัวการ์ตูนที่จะทำให้เราอะสนใจในหนังสือเล่มนี้ได้อีกค่ะ ในหนังสือเล่มนี้นะคะ หน้าแรกนะคะ ก็จะเป็น เอ่อ คำนำ แล้วก็จะมี เอ่อ เป็นพวก เอ่อ บทความจากไอ้นี่หนังสือนะคะ ว่าใครเป็นผู้เขียน บรรณาธิการคือใคร ผู้ตรวจทาน เป็น เอ่อ ที่ไหนจัดทำ อะไรอย่างงี้ ก็คือจะบอกหน้านี้ แล้วนอกจากนั้นนะคะ ก็จะมีคำนำอยู่หน้านี้ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะพาทุกคนมาดูในเนื้อหา ซึ่งเป็นที่น่าสนใจมากๆที่เราอยากจะมานำเสนอให้กับทุกคนค่ะ ที่เรามาบอกกับทุกคนก็คือเราอะไม่ได้แบบว่าหนังสือเล่มแค่นี้ทุกคนคิดว่าเนื้อหาจะน้อยไหมนะ อืม ทุกคนก็อาจจะคิดว่าหนังสือเล่มแค่นี้เองเนื้อหามันจะครบถ้วนได้ไหมล่ะ เออ มันจะครบถ้วนไหม มันจะแบบเอ้ยน่าอ่านน่าสนใจขนาดนั้นเลยหรอ เราจะมาทุกคนมาดู นี่ดู อันนี้คือบทแรก บทแรกก็คือเยอะมาก บทที่หนึ่งนะคะ เป็นหลักภาษา มันก็คือจะครอบคลุมหลักภาษาทุกอันเลย เห็นไหม บทที่สองนะคะ ภาษาเพื่อการสื่อสาร นี่ ก็คือเรา เราจะอ่านเล่ม เราจะอ่านบทไหนก็ได้นี่ เพราะว่ามันจะมีครอบคลุมหมดทุกอย่างเลยค่ะ เกี่ยวกับภาษาเพื่อการสื่อสาร และบทที่สาม เป็นบทสำคัญเหมือนกันค่ะ วรรณคดีไทย ก็คือจะรวบรวมทุกอย่าง ทุก โอ้โห ทุกหัวข้อแค่นั้นเลย ครอบคลุมทุกอย่างในหนังสือเล่มนี้ แค่เรามีหนังสือเล่มนี้เราก็สามารถแบบเออ เราก็สามารถพกพาไปอ่านที่ไหนก็ได้ นอกจากพกพาจะอ่านที่ไหนก็ได้แล้วนะคะ ยังได้เรื่องความรู้จากหนังสือเล่มนี้อีกค่ะ อืม ทุกคนอาจจะแบบว่าหนังสือเล่มในแค่เนี้ย มีความน่าสนใจยังไง เออ เรา เราถึงยกหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา เพราะว่ามันมีความน่าสนใจ ทุก นี่ เราจะให้ดู ดูสีสันของ ดูดิ แค่สีสันน่ะ ก็คือที่เรายกมาก็คือการในนี่เป็นสีสันในหนังสือค่ะ สีสันในหนังสือนี่มันก็สามารถช่วยให้เราแบบอยากอ่านมากขึ้นด้วยนะคะ นี่ ไม่มีหน้าไหนค่ะที่จะเป็นสีขาวดำเป็นสีหมดทุกหน้าเลยค่ะ นี่ เป็นสีหมดทุกหน้าทำให้เราสบายใจสบายตาในการอ่าน และ และทุกหน้านะคะยังมีเลคเชอร์ข้อความที่สำคัญที่จะแบบว่าอ่านปุ๊บรู้ปั๊บอ่านปั๊บรู้ปุ๊บอีกเลย เออ อืม และนอกจากนั้น ถ้าเกิดเราเราอ่านเสร็จแล้วว่าเราก็อยากจะแบบทบทวนความรู้บ้าง พอเราเหมือนแบบว่าหนังสือเล่มนี้มีทบทวนความรู้ไหม อืม ให้ดูเลยว่ามี มีครบทุกบทเลยค่ะ อืม หนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะมี เอ่อ ทบทวนความรู้เป็นท้ายบทนะคะ อืม เดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะคะ จะเป็นแบบฝึกหัดท้ายบทค่ะ นอกจากแบบฝึกหัดท้ายบทแล้วนะคะ ก็ยังจะมีเฉลย อืม เดี๋ยวเราจะเปิดให้เพื่อนๆดู นี่ค่ะ พอเราอ่านจบแล้วก็จะมีแบบฝึกหัดท้ายบทให้เราได้ฝึกทำ ฝึกลองทำจากที่เราได้อ่านมา แล้วก็ทำความเรียน แล้วก็เราก็ได้เรียนรู้จากเนื้อหาในหนังสือค่ะ พอเรา พอเราทำเสร็จแล้ว เราก็สามารถมาตรวจดูคำตอบได้ค่ะ และการตรวจดูคำตอบของในหนังสือนี้นะคะ ไม่ได้มีแค่คำตอบแบบว่าเฉลยแบบงองูตอบอะไรอย่างนี้ค่ะ แต่ว่านอกจากนั้นนะคะ งองูตอบอะไรยังมีเพราะและอธิบายพร้อมอีกด้วยค่ะ อืม และหนังสือเล่มนี้นะคะ หนังสือภาษาไทยระดับชั้น มหนึ่งถึงมหก เลคเชอร์ให้อ่านง่าย อ่านง่ายสุดๆ ฉบับพกพา หนังสือที่เรามาให้เพื่อนๆดู เราก็ เออ เราก็อยากจะบอกว่าเป็นหนังสือที่มันราคาแบบว่าเราจับต้องกันได้ แบบว่าเรา เราก็ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท มันก็คือเป็นราคาที่มันก็พอดี อาจจะอยู่ในเกณฑ์ที่พอดี และนอกจากนั้นนะคะ ยังหาซื้อง่ายอีกด้วย เรา เราสามารถหาซื้อได้ตาม ซี เอ็ด หรือว่าร้านค้าออนไลน์ได้เลยค่ะ ค่ะ และวันนี้นะคะ เราก็อยากจะขอลากับทุกคนไปวันนี้นะคะ ไว้ครั้งหน้าถ้าเรามีหนังสือดีๆ ที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้อ่าน ได้ ได้ อืม ต้องเป็นหนังสือที่น่าสนใจมากๆ ที่เราจะเอามาพูด เราจะเอามาให้ทุกคนได้รู้จักนะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย